สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผม มื้อนี้มาคู่กับมือพิณและกับมือเบสครับ จารย์รันและกับจารย์วินครับพี่น้องครับผม สิพาด้นสดจักบาทพี่น้องครับ เล่าเรื่องการเดินทางจากคณะหมอลำจนมาอยู่ร้านในผับในบาร์พี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานหลายๆ ครับ เจ้านอกเจ้านายนั่งเต็มเบิดเลยครับผม พุ้นน่ะ สุดหัวโต๊ะพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย จะแม่นม่วนหลายครับ ต้มไก่หัวขวัญกันแซวๆ พี่น้องครับมื้อนี้ เอ้า สิพาหมอลำ ลำแบบสดๆ ครับพี่น้องครับ บ่มีกลอนพี่น้องครับ สิลำเรื่อง
เรื่องหยังเอา
มาอยู่สมเด็จเป็นจังไดเนี่ย จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้มาอยู่ร่วมกันคือเก่าครับอาจารย์ลั่นพี่น้องครับ ไป สวัสดีเด้อท่าน สวัสดีเด้อครับ จากมื้อนั้นละจนมาฮอดมื้อนี้ อยู่วงใหญ่กะมาหลายปี มามื้อนี้ได้มาอยู่นำกัน มามื้อนี้ละได้มาอยู่นำกัน พ้อหน้าพ้อตาแต่มื้อนั้นละจนมาฮอดมื้อนี้ ยังบ่เปลี่ยนละแปรไป แปรไปเด้อละแม่นละพี่น้อง แต่ตอนนี้มาคือม่วนคักแท้ แต่ตอนนี้มาคือม่วนคักแท้ แม่นเจ้านายผู้ใดละคือจะม่วนกว่าหมู่ นั่งหัวโต๊ะนั่นคือผู้ออกเงิน แม่นบ่ แม่นบ่น้อเจ้านาย เป็นจังใดเป็นตาได้ค่าซี้นจักโลบ่น้อ แจ่วเพียขมขมๆ ใส่บีสดลงไปจักหน่อย ข้าวคั่วหรือว่าพริกป่น ก้อยลงไป เอาจ้ำลงไป จุบ่อาจารย์ อาจารย์เจ้าจุนำบ่ ได้อยู่ ได้อยู่ว่าแต่มีเงิน คันมีเงินก็ได้ซอยจุ คันจังซั่นก็ต้องขอทางพุ้น นั่งผู้วูยกมือผู้เดียว ลำก่อนนี่เป็นลำขอเงิน แต่ส่วนมากมีแต่ลำขอข้าว ขอข้าวบ่ได้เพราะว่าบ่กินข้าว อยากจะกินซี้นตอนใหญ่ๆ จักคำ เอามาจ้ำใส่แจ่วขมๆ ขออวยลงเอาเงินก่อนเด้อ ขออวยลงละเอาเงินก่อนเด้อ ขอบพระคุณครับ จกแล้วครับ จกแล้ว จกแล้ว
จกเงิน
จกปืนมายิงหัว ขอบคุณครับพี่น้อยเล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้องครับผม เล็กๆ น้อยๆ ครับ ครับจารย์ลั่นครับจารย์วินครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝากร้านใหม่ทีมงานเฮานำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา จอดแวะเที่ยวนำกันพี่น้องครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 6 โมงแลงเป็นต้นไปฮอดตี 2 โดยประมาณนะครับ เป็นสองโซนพี่น้องครับผม พิกัดอยู่จากจังหวัดกาฬสินธุ์ยิงยาวมาอำเภอสมเด็จนะครับ ร้านที่อยู่ซ้ายมือพอดี
ไอดินเก่า
ไอดินเก่านะครับ ผู้ใดสิเคยมา สิฮู้จักว่าไอดินคือหยังนะครับ ไอดินนี่คือว่าสิติดอยู่ถนนใหญ่เลยพี่น้อง แล้วนี่ก็สิเป็นโรงแรมนะครับผม ตรงนี้คือที่กินที่เที่ยวที่เดียวกัน หลับแล้วก็เมาแล้วก็กลับไม่ได้ แล้วก็นอนได้เลยนะครับ เปิดห้องไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่ 300 กว่าบาท ครับผม เริ่มต้นที่ 400 กว่าบาทนะครับผมเนี่ย อยู่นี่นะครับพี่น้องครับ อ้าว โอเค ไปก่อนพี่น้อง ไปก่อน จวด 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 คักหลายพี่น้อง คักหลาย จวดปานบั้งไฟพี่น้อง ใส่ละเงินมาแล้วบ่ล่ะ ซอยจุมาแล้วบ่ ซอยจุน่ะ เอา จกแล้ว จกแล้ว จกปืน ขอบคุณครับ สวัสดีแล้ว ว่าหันแต่ว่ามีเงินมาอีก เอาเงินก่อน มือพิณเฮา ขอบคุณครับ นี่คือพี่ติงครับ พี่ติงครับ หนึ่งในผู้บริหารครับ มันหมาน มือพิณเอามันหมาน เอา ยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีอีกบ่ครับ โอ้ เอา โอ้ยเนาะ อีกก้อนหนึ่งว่าซั่นว่า มันก็บ่ทันแล้ว สมองไปบ่ทันแล้วเดี๋ยวนี้ เอา ขออนุญาตจบส่ำนี้แล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาสดๆให้เพิ่นฟังใหม่นะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ไปก่อน